ฝนแสดงว่าฝนตกแล้วตรงนั้นเนาะ ฮะ
ดูพวกนั้น
เอานานๆมาทีเว้ย เออ
กว่าจะต้องสวยไง
แกอย่าเดินไปริมๆหน่อยได้ไหม แบบเสียวใจว่ะไอ้ห่า เสียวจะแทนแก แกถอดรองเท้าเดินเลยก็ได้
วันนี้พามาชม หินสามวาฬ อันนี้คือพ่อนะคะ ก้อนนั้นคือพ่อ อันนี้คือก้อนแม่นะคะ อันนี้คือลูกค่ะ มีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะคะ นี่ จะให้ดูวิวนะคะ นี่หินสามวาฬ อันนี้คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะ มีผู้คนเข้ามาชมมากมายนะคะ เยอะมากนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบาย ขนาดอากาศขณะนี้เวลาประมาณ 5 โมงนะคะ 5 โมง อันนี้เราจะให้เห็นนี่คือสามก้อนนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ อันนี้มีทั้งหมดสามก้อน อันนี้เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านบนนะคะ อันนี้บรรยากาศด้านล่าง จะมองเห็นทั้งหมดสามตัวนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านล่าง ระดับความสูงประมาณ โอ้เยอะเหมือนกันค่ะ มองไปเห็นต้นไม้เล็กนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ น่ากลัวมากค่ะ เสียว ไม่กล้าเดินไปใกล้นะคะ เขามีเส้นสีเหลืองอยู่นะคะ ว่ามันจะอันตรายนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกอยู่นะคะ มีเส้นสีเหลืองขอบนะคะ อย่าเลยไป เพราะว่ามันจะลื่นนะคะ หน้านี้มันหน้าฝนนะคะ
เคยมีคนตกไหมครับ
ยังไม่มีครับ
ใช่ไหม ก็ดูขอบสีเหลืองดิ
นี่พ่อลูกกำลังถ่ายภาพกันนะคะ